สวัสดีค่ะตัวนี้นะคะคือกระเป๋าดักซับนะคะดักซับรุ่น90ล้านนั่นเองสวยงามมากข้างนอกนะคะเป็นสีแดงนะคะเลดวายคือเลิศมากนะคะพอเปิดไปข้างในนี่จ้าอุ้ยน่ารักมากนะคะตัวนี้เห็นไหมเขาก็จะมีนะคะถุงกำมะหยี่คุมให้นะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันโอ้โหต้องเรียกว่าข้างในนะคะมีห่อนะคะตัวพลาสติกอีกครั้งหนึ่งนะคะกันเรียกว่ากัน การกระแทกนะคะนี่นี้นะคะตื่นเต้นจังเลยทุกคนแกะมาอุ้ยสวยมากนะคะนี่เดี๋ยวคุณสตาจะแกะให้ดูอู้ยทุกคนตื่นเต้นสวยนะคะตัวนี้นะคะเป็นนะคะแม่เหล็กนะคะดึงดูดพลังนุพง้านะคะตรงก้นของเขาเนี่ยจะเป็นอินฟินิตี้คุณจะเห็นกันอยู่นะคะ นี่นะเดี๋ยวนะคุณูแกะไม่เรียบร้อยกันอาจจะให้ดูนะตัวนี้นะคะเป็นลูกโลกดึงดูดความมัง่งคั่งตรงก้นเป็นอินฟินิตี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแมกเนตดึงดูดพลังนบเก้า 9, นะคะทั้งเนี่ยเขาเรียกว่าดึงดูดแบบทวินแคม16สิบหกวาวนะคะก็เป็นอินฟินิตี้ร้อยเรียงกันรวยนะคะแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะสัญลักษณ์ T S W ย่อมาจาก T คือต้นไม้นะคะคือความเจริญเติบโตอย่างไม่รู้จะจบจากสิ้น S คือสกายนะคะความยิ่งใหญ่ดุดท้องฟ้านะคะ W คือเวิลด์โลกใบนี้นะคะโลกแห่งความบางังคังเหลือเฟือนะคะร้อยเรียงถักทอกันนะคะเป็นนะคะความเจริญรุ่งเรือง,องนะคะเห็นไหมเป็นอินฟินิตี้ด้วยนะคะ แล้วก็คลา,ายเครื่องดนตรีด้วยนั่นคือนะคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆนะคะตัวนี้ซิปเป็นแม่เหล็กนะคะดึงดูดพลังโพหะเก้านี้ยังไม่ได้แกะนะเดี๋ยวแกะให้ดูที่ลังนะคะแล้วก็เปิดไปข้างในนะคะปึ๊บนะคะซิปนะคะจะเป็นนะคะทั้งหมดสามซิปตามนะคะโง่เฮงไง่วง,ง,ะะวงจุ้ยของกระเป๋าเลยนะคะเรียกว่าใส่เงินได้เยอะมากค่ะเดี๋วเราจะลองใส่เงินนะคะปึ๊บนี่นะคะปึ๊บ อ๋อสรุปแสดงว่าวันนั้นนะคะตัวนี้นะคะใส่เงินไปปึ๊บปึ๊บสองแสนรุดได้ไหมนะคะเดี๋ยวเราลองดูช่องใส่บัตรนะคะจะใส่ได้ทั้งหมดแปดใบนะคะแนะนำว่าเป็นบัตร ATM นะคะไม่เอาบัตรเครดิตนะคะทำไมต้องเป็นบัตร ATM เพื่อบ่งบอกว่าเรามีเงินเก็บนั่นเองนะคะแบบนี้นะ <S <S คุณสิตาจะลองปิดดูนะคะว่าไหวไหมสามแสนนะคะปึ๊บ อืมโอ้ยสวยจังเลยลูกแม่ดูสิสวยมากสวยสุดๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูมันมีหลายสีมากนะคะ